ครับ เครื่องตัวนี้นะครับสามารถต่อ Wi-Fi ได้นะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เลือกต่อ Wi-Fi ได้ อย่างนี้ก็ทำให้เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ เช็คอีเมล เข้า Market เพื่อโหลดแอปพลิเคชันหรือเกมมาลงได้นะครับ มาลงเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็จะเป็นการลงเบื้องต้นให้ นะครับ ลองต่ออินเทอร์เน็ตดูนะครับว่า ไง เครื่องตัวนี้เนี่ยรองรับไฟล์แฟลชนะครับ เว็บไซต์ที่จะมีเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็สามารถแสดงผลได้ อย่างเช่นเว็บนี้นะครับ ที่จะมีไฟล์แฟลชเยอะๆ ก็จะสามารถแสดงผลมาได้ทั้งหมด นะครับ จอตัวนี้เนี่ยเป็นแบบสองจุดนะครับ เราสามารถ ขยาย โดยการใช้สองนิ้วในการ ขยายออกอย่างนี้ได้นะครับ หรือจะซูมเข้าซูมออกก็ใช้วิธีการนี้ได้ นะครับ ต่อมาก็ โอเค อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ แถบเมนูด้านบนเนี่ยเราสามารถดึงลงมาได้นะครับ นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นปุ่มในการ ปิดเครื่อง power off นะครับ เราจะมีอันนี้จะเป็น Wi-Fi อันนี้จะเป็น GPS นะครับ สัญญาณดาวเทียม อันนี้จะเป็นปรับปรับลดเสียง นะครับ ในการปรับ อันนี้ก็จะปรับปรับแสงหน้าจอ นะครับ คือถ้าถ้าเกิดว่าเราจะเน้นเล่นเกม นะครับ หรือเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราก็ปิดตัว GPS เอาไว้ ก็จะช่วยประหยัดพลังงานได้ระดับหนึ่งนะครับ ลองมา เล่นเกมดูบ้างนะครับว่า ทำได้ดีแค่ไหน ตัวนี้ก็จะเป็น เกม Need for Speed นะครับ เป็นเกมแข่งรถ อันนี้มีที่เล่นค้างเอาไว้นะครับ ลองเล่นต่อเลย ยังจับตั้งนิดหนึ่งเพราะว่าต้องใช้ G-sensor นะครับ โอเค
All units in pursuit of a Mazda R X eight.
นะครับ ด้วยเครื่องตัวนี้นะครับไม่ไม่มีปุ่ม Home นะครับเวลาเราจะ อยากกดปุ่ม Home ก็คือกดปุ่มด้านบนปุ่ม power ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับแถบเมนูด้านบนจะจะลงมาเราก็สามารถกด Home เพื่อกลับไปที่หน้าแรกได้นะครับ โอเคก็ นี้ เป็น รีวิวของสินค้าตัวนี้นะครับ Android GPS เอ็น ที ห้าสิบ อ่าอีกนิดนึงครับตัว ยึดกระจกนะครับตัวนี้เนี่ยด้วยความเป็น GPS เป็นเครื่องนำทางในรถยนต์นะครับก็จะมีเป็นชุดยึดกระจกมาให้ด้วยลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีให้ในชุดด้วยใช้สำหรับการนำทางก็ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ